Así que dale pum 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 pum, le fuego a mi sazón, son, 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 son. Yo empiezo con mi bom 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 bom. Espero tu call, vete dame el go. Si tú me llamas, vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับวันนี้ผมจะพาไปเยี่ยมชมนะครับรถเจ้าเบียร์เบรกนะครับวันนี้ เจ้าเบียร์เบรกไปทำรถสีขาวมุกมานะฮะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมนะฮะแล้วจะไปรีวิวรถเจ้าเบียร์เบรกนะครับ ก็ วันนี้นัดกับเบียร์ไว้นะครับช่วงบ่ายนะฮะกำลังออกไปหาน้องนะฮะอยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะครับประมาณ 4-5 โลนะครับ ก็เจ้าเบียร์รออยู่นะครับตอนนี้
วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชม ZX25R สีขาวมุกนะครับ เป็น ZX25R ของเจ้าเบียร์นะครับ เบียร์เบรกในตำนานนะครับ เจ้าของคลิป หลุดโค้งลงเขา
มีคนเลียนแบบพวก
ภูหินล่องกล้านะครับเพื่อนๆก็
คนเลียนแบบนะ
หลายๆคนที่เคยดูคลิปแล้วก็จะรู้จักนะครับเจ้าเบียร์นะครับ ก็วันนี้เบียร์ได้ เอาเจ้า ZX25R ไปทำสีมาเนาะ นี่ก็เป็น ZX25R ของเจ้าเบียร์นะครับ ลูกรัก ตัวนี้ทำสีอะไรมาครับเบียร์
สีขาวมุกประกายเขียวครับผม
สีขาวมุกประกายเขียวเหรอครับ
จะเป็น เงาเขียวนิดหน่อย
ต้อง
ต้องออกแดด
ดูสะท้อนแสงนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆมองเห็นหรือเปล่านะครับ ในคลิปมันจะออกเขียวๆนะครับ ประกายเขียวๆนิดๆนะครับ แต่ว่าดูของจริงสวยมากนะครับ ว่าแต่ดูในกล้องมันจะมีเหลือบเขียวให้หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมซูมให้ดูใกล้ๆนะเพื่อน มันจะมีเหลือบเขียวอยู่นะครับนี่ครับเป็นประกายนะฮะ
ต้องออกแดด
สีขาวมุกทั้งคัน ตัวนี้ทำสีมากี่บาทเบียร์
5,500ครับ
5,500 5,500นี่จบเลยเนาะ
5,500 จบเลยครับจบเลย
จบเลยสี
ไม่มีอะไรบวกเพิ่ม
ทั้งถอดประกอบ แล้วเขารับประกันยังไงครับ มีรับประกันไหมว่าสีอยู่ทนกี่ปีอะไรอย่างนี้
ผมไม่ได้บอกนะครับ
ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกผมก็ไม่ได้ถามครับ
เนาะ แต่มันก็ทนอยู่แล้วแหละเขาก็ลงแลกเกอร์เงาวิบวับนะครับ ก็จะมีทั้ง สีรถนะครับ แล้วก็มี ที่เด่นๆเลยนะครับ เพื่อนๆก็จะเป็น สีล้อนะครับ สีล้อนี่จะเป็นออกสีเขียวนะครับ เพิ่งเคยเห็นนะครับ ZX25R สีเขียวบอกเลยว่าคันเดียวในโลกนะครับ รถอินโดเยอะๆก็ไม่มีนะครับล้อสีนี้คือแนวมากนะครับ สีเขียวนี่เป็นสีเขียวอะไรเบียร์
สี เขียวไฮเปอร์ครับไฮเปอร์โคม
สีเขียวไฮเปอร์โครม
แล้วมันก็ เลี่ยมอยู่เลี่ยม
มันจะออกแบบเงาๆเนาะ มันเหมือนสีล้อผมครับ มันจะออกเขียวเงาๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้เงาเหมือนแบบ สีโคมนะครับ แต่ว่ามันจะออกกึ่งๆระหว่างสีโคมแล้วก็สี 2K นะครับ จะออกเงากว่า 2K นะครับ แต่ไม่เงาถึงขั้นโครเมียมนะครับ แล้วก็ อายุการใช้งานเนี่ยจะทนกว่าโครเมียมนะครับ แต่ก็ไม่ทนเท่า 2K นะครับ แต่ว่าราคาสีล้อนี่ทำมาเท่าไหร่ครับเบียร์
4,500ครับ
4,500 นะครับสีล้อสองข้างนะครับ
4,500
อันนี้ทำร้านเดียวกันไหมนี่
ร้านเดียวกันครับ
โอ้ 4,500 ร้านในชลบุรีนี่เนาะ
ใช่ครับร้านในชลบุรีเนี่ยก็โอ้ร้านเขาน่าจะดังอยู่รถจอดเต็มเลย
รถจอดเต็มเลยใช่ไหม อันนี้ ดูมาดูล้อหน้าด้วยเพื่อนๆดูล้อหน้าด้วยนะครับ สีเงานะครับสีเงาดูสองข้าง นี่เลย เขียวนะครับสีเขียวรถขาวประกายเขียวซัดล้อสีเขียวเลย โอ้สุดเกิน <laughs> โอ
แล้วมันเขาสายเขียวก็ได้
้
เดี๋ยวมันเขาแก่งสายเขียวก็ได้
ยังไม่ทิ้งลายสายเขียวนะครับ ถึงแม้ว่าจะทำสีขาวมาก็ตามนะครับแต่ก็ยังไม่ทิ้งลายสายเขียวนะครับก็ยังเหลือประกายเขียวอยู่ เอาสีเขียวออกไปก็ยังเหลือล้อเขียวอยู่นะครับเพื่อนก็มาดูนะครับในดูในส่วนอื่นกันบ้างนะครับ ตัวท่อนี่มันทำไมมันหลายยี่ห้อจังเลยเบียร์
อะไร
<laughs> มันยี่ห้ออะไรกันแน่เนี่ย
เบื่อเอาครับเบื่อเอาใบเดียวไม่เปลี่ยนครับ
อ๋อเป็น burnout เนาะ
เปลี่ยนแต่สติ๊กเกอร์
โอ้ burnout แต่ว่าใส่ตัว Akrapovic ด้วยนะครับ สุดเกิน
พังหมดแล้ว
เฮ้ยท้ายอันนี้เหรอที่เราไปซื้อท้ายมาใส่นี่มันหลุดแล้วเหรอ
เออมันหลุดเล่นขี่กลับบ้านหลุดข้างหนึ่ง
หลุดข้างซ้ายหรือขวา
หลุดข้างนี้ข้างนี้ข้างขวาเลย
ข้างขวา อันนี้
ไม่รู้
ซื้อมาเท่าไหร่นี่
อะไรวะ จำไม่ได้ประมาณ500-600 นี่แหละ
ฝาเกียร์ 500-600อันนี้ซื้อของรุ่นไหนมาใส่ครับ
สั่งใน Shopee เลย
Shopee
ของนินจานี่แหละครับ
น่าจะเป็นนินจา650เนาะที่ว่ามันเป็น
ใช่ครับ
swing arm คล้ายๆกันนะครับนินจา650 swing arm คล้ายๆกันเลยแล้วก็ใส่กันได้เลยนะครับนี่เป็นของนินจา650นะครับ
ใส่ได้
ใส่พอดีกันเป๊ะ โอ้โหแต่งสีทองนะครับจุ๊บทอง
จุกทองและจุกส้มเลยมอง
แล้วก็ตัว Spoon stand ทองโอ้โหมันทองทั้งคันแต่ว่ามันไม่ได้ใส่ล้อทองนะฮะ กันสะบัดทองนะครับ RCV โอ้โห นี่ถ้าเป็นล้อทองนี่ สว่างตาแตกเลยด้วยนี่ BI ตัว ไอ้วิงตัวเนี้ยซื้อมาเท่าไหร่นี่
โอ้ซื้อมาจากอินโดเลยครับสั่งมาอินโด
สั่งอินโดมาติ
พันเท่าไหร่วะ1,500นี่พันหรือพันหรือ1,300มันจะไม่ได้นี่แหละประมาณนี้แหละครับ
1,500 1,300ประมาณ 1,500 ถึง 1,300นะครับใครที่สนใจนี่
นานหลายวันอยู่กว่าจะได้ครับ
สั่งรอยเป็นเดือนเลยเนาะอินโดเนี่ย
ครับเป็นเดือนพอเข้าไทยมาราคา2,000กว่าบาทแล้ว
เฮ้ย
คนไทยขาย2,000กว่าบาทใน Shopee
อ๋อ
โอ้โหแพงไง
ไอ้ 2,000 กว่าบาทนี่เป็นคาร์บอนแท้หรือเปล่า
ไม่รู้เพื่อน
อันนี้มันลาย Kevlar ด้วยนี่ไม่ใช่คาร์บอนจริง
ตัวไทยโอ้ไม่
ถ้า 2,000 กว่าบาทในไทยน่าจะเป็นหุ้มนะครับหุ้ม Kevlar หุ้มคาร์บอนจริงนะครับเพื่อนก็ตัวนี้เป็น Kevlar ก็อยู่ประมาณพันหน่อยๆนะครับพันหน่อยๆ สวยงามนะครับบอกงูเขียวผมนุ่นจอดอยู่ข้างนะครับเอาเสื้อบอกงูเขียวนี่เบื่อสายตาไปเลยนะครับมัน ดูจากด้านหลังนะครับ บักแมวขาว ปะทะบักงูเขียว อันนี้เอามาเทียบให้ดูความแตกต่างนะครับ ว่าสีขาวมันจะออกแนว แบบเด่นๆนะครับ ให้ลวดลายที่ชัดเจนนะครับ สังเกตตัว fairing นะครับ fairing จะให้ลวดลายที่ชัดเจนมากนะครับ เพื่อนๆลองจินตนาการดูครับ ถ้า เอาล้อทองมาใส่คันขาวของเจ้าเบียร์นะครับ มันจะเป็นยังไงนะฮะ ก็จินตนาการเล่นๆนะครับ ใส่ล้อทองเข้าไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บหลอกสายตาตัวเองจินตนาการล้วนๆ โดดเด่นจริงๆนะครับ สีขาว ดูอกล่างนะครับ อกล่างขาวๆอวบๆนะครับเพื่อนนี่
เราไปบอกมีคันเดียวในโลก ได้อยู่นะ
คันเดียวในโลกนะครับ สีขาวมุกล้อเขียวผมบอกเลยรถอินโดก็ไม่มีนะครับ อันนี้คือแนวจริงๆนะครับ ขอถามหน่อยครับ เบียร์แรงบันดาลใจทำไมทำล้อเขียวมา แรงบันดาลใจ
รถมันขาวเขียวไงครับก็เลยเอาเขียวใส่
แรงบันดาลใจในการทำล้อเขียวนี่ มายังไงครับ
รถมันขาวเขียวเนาะครับเนาะก็อยากได้สีเขียวตอนแรกว่าจะเอาสีฟ้าสีทองอะแต่ว่าเหมือน สีทองคนมันทำเยอะแล้วก็เลยไม่ทำ
อ๋อ
สายเขียวไง
เป็นสายเขียวก็เลย
เดี๋ยวไม่เข้ากับสายเขียวเขาคาวามันต้องเขียวดี
อ๋อ เดี๋ยวมันจะหนีเขียวกันไปใช่ไหม
ใช่ครับมันจะหนีเขียวไม่ได้
ก็เลยอยากให้มันแบบมีกลิ่นอายของคาวาอยู่บ้างนะครับ ก็เลย ออกมาเป็นล้อเขียว <laughs> คือแฟริ่งมันไม่มีสีเขียวแล้วนะครับ มันกลิ่นอายเขียวมันหายไปแล้วนะครับนี่น้องก็เลยอยากได้ เป็นล้อเขียวที่ยังมีสัญลักษณ์ของคาวาซากิอยู่นะครับ ก็ยังเป็นสายเขียวอยู่ เดี๋ยวเพื่อนจะไม่ไปด้วยใช่ไหม <laughs> สายเขียว โอเคนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว ZX25R สีขาวของเจ้าเบียร์นะครับ สรุปตั้งชื่อว่าอะไรนะเบียร์ แมวขาวเหรอ
แมวขาว
โอ้จากแมวดำเป็นแมวขาวแล้วทีนี้ชื่อเพจทำยังไงเนี่ย
เรือก็แมวดำนั่นแหละครับแมวดำน้อยนั่นแหละ
เพจก็เป็นแมวดำน้อยอยู่นะครับ ก็ ฝากด้วยนะครับ ก็ฝากสำหรับเพจแมวดำน้อยนะครับ ของเจ้าเบียร์นะครับ ฝากไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพจแมวดำน้อยเพียงทาง Facebook นะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับสำหรับเพจแมวดำน้อยของเจ้าเบียร์นะครับใครอยากติดตาม ZX25R คันสีขาวๆล้อเขียวๆคันนี้นะครับ คันเดียวในโลกครับเพื่อนๆ
โอ้
หมายถึงล้อเขียวนะครับไม่มีใครทำนะครับ
ไปถึงล้อเขียวนะ
คือแนวมากๆนะครับ โอเคครับ ก็ ฝากด้วยนะครับ หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจ Facebook Fanpage นะครับ บักแมวดำน้อยของเจ้าเบียร์นะครับสำหรับผมกับเบียร์วันนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ